เฮ้ย ได้ยินไหม วิ่งดิผีมา เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา ถึงเวลาของเล่าเรื่องผีแล้วนะ สวัสดีครับทุกคน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องวิ่งดิผีมา วันนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสนิท หก คน เดินทางไปตั้งแคมป์ สาม วัน สอง คืน ณ ลานกางเต็นท์แห่งหนึ่ง ที่ชื่อว่า ลานกางเต็นท์ห้วยน้ำเย็น ชื่อสมมุตินะครับ ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่า ขอใช้ชื่อหลักเรื่องนี้ว่า คืนผีหลอกครับ จะแบ่งเป็นทั้งหมด หก ตอน ไปติดตามฟังกันเลยครับ บรรยากาศวันแรกเต็มไปด้วยความสนุกสนาน กางเต็นท์ทำอาหาร เล่นกีตาร์ร้องเพลง คืนแรกคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย พวกเขาตัดสินใจเล่าเรื่องผีรอบกองไฟเพื่อสร้างบรรยากาศ แต่เรื่องที่เอ็มหัวโจกของกลุ่มเล่าขึ้นมาเล่นๆเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่หายตัวไปในป่าแห่งนี้ กลับไปตรงกับโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นจริง และเป็นการปลุกบางสิ่งขึ้นมา หลังจากเล่าเรื่องจบ ทุกคนเริ่มรู้สึกแปลกๆ และค่อยๆ แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว ก่อนจะกลับมารวมตัวกัน เพื่อนทั้งหกคนได้พบเจอกับปรากฏการณ์สยองขวัญในมุมของตัวเองในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เรามาพูดถึงตัวละครกันครับ เอ็ม หัวโจก ไม่เชื่อเรื่องผี ชอบท้าทาย เป็นคนเริ่มเล่าเรื่อง เม อ่อนไหวง่าย มีเซนส์ลางๆ รู้สึกไม่ดีตั้งแต่มาถึง นัทหนุ่มสายชิล นักดนตรีประจำกลุ่ม ไมค์สาวขี้กลัวที่สุดในกลุ่ม เจมส์ ชอบถ่ายรูป ชอบแยกตัวไปหามุมสวยๆ แพร สาวมีสติที่สุด คอยดูแลเพื่อนๆ การตั้งแคมป์รอบกองไฟกับเพื่อนสนิท เสียงกีตาร์ เสียงหัวเราะ และเรื่องเล่าสยองขวัญ มันคือสูตรสำเร็จของความทรงจำในวัยหนุ่มสาว แต่สำหรับเพื่อนหกคนนี้ เรื่องเล่าในคืนนั้นไม่ได้จบลงแค่ที่กองไฟ เพราะเจ้าของเรื่องตัวจริงได้ลุกขึ้นมาทวงตำนานของพวกเขาคืน นี่คือเรื่องราวของคืนผีหลอกที่ลานกลางเต็นท์ห้วยน้ำเย็นครับ ตอนที่หนึ่ง เรื่องของเมย์เสียงสะอื้นริมลำธาร หลังจากเอ็มเล่าเรื่องครอบครัวที่หายตัวไปจบ เมย์สาวมีเซนส์รู้สึกอึดอัดและขนลุกอย่างบอกไม่ถูก บรรยากาศรอบกองไฟที่เคยสนุกสนานกลับเย็นเยียบลงทันที เธอจึงขอตัวไปล้างหน้าที่ลำธารเล็กๆ ข้างแคมป์คนเดียว เพื่อหวังว่าน้ำเย็นๆ จะช่วยให้รู้สึกดีขึ้น ขณะที่เมย์กำลังก้มลงวักน้ำขึ้นล้างหน้า ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องกระทบผิวน้ำ เธอก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอื้นเบาๆ ดังมาจากฝั่งตรงข้ามของลำธารที่มืดสนิท เสียงนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานใจ จนเมย์รู้สึกปวดใจตามไปด้วย เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นเป็นเงาตะคุ่มของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งกำลังคุกเข่าก้มหน้าร้องไห้อยู่ริมตลิ่ง ด้วยความเป็นห่วง เมย์กำลังจะตะโกนถามว่า พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ แต่ในจังหวะนั้นเอง ร่างในเงามืดก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าของมันเรียบเนียน ไม่มีตา ไม่มีจมูก มีเพียงปากที่อ้ากว้างกรีดร้องออกมาโดยไม่มีเสียง เมย์พังงะถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด เธอหันหลังและวิ่งกลับไปที่แคมป์โดยไม่คิดชีวิต ตอนที่สอง เรื่องของนัท เพลงกล่อมวิญญาณ นัทหนุ่มนักดนตรียังคงนั่งอยู่ที่กองไฟคนเดียว หลังจากที่คนอื่นเริ่มแยกย้ายกัน เขาเห็นเมย์วิ่งหน้าตาตื่นกลับมา แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไร เขารู้สึกว่าบรรยากาศมันเศร้าแปลกแปลกเลยหยิบกีตาร์ขึ้นมาดีดเป็นเพลงช้าๆ ซึ้งๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ เขากำลังฮัมเพลงคลอไปกับเสียงกีตาร์ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ใสๆ กำลังร้องเพลงคลอตามเข้ามา เสียงนั้นร้องถูกคีย์และเนื้อเพลงอย่างแม่นยำ เหมือนซ้อมกันมาอย่างดี แต่มันดังมาจากความมืดนอกวงแสงของกองไฟ นัดหยุดเล่น เสียงร้องก็หยุดตาม เขาลองเล่นอีกครั้ง เสียงเด็กคนนั้นก็กลับมาร้องคลออีกครั้ง นัดได้ตัดสินใจค่อยๆเพ่งมองเข้าไปในความมืดที่มาของเสียง และเขาก็เห็นมัน ดวงตาสองดวงเล็กๆ ที่สะท้อนแสงไฟเป็นประกายวาบกำลังจ้องมองเขานิ่งๆจากหลังพุ่มไม้ ก่อนที่เจ้าของดวงตากว้างให้เขาเห็น นัดทิ้งกีตาร์ลงกับพื้นแล้วเผ่นไปรวมกับคนอื่นทันที ตอนที่สามเรื่องของไมค์ใครอยู่ในห้องข้างๆ ไมค์สาวขี้กลัว กลัวจนทนไม่ไหว เธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำรวมของลานกลางเต็นท์ซึ่งอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย และแน่นอนว่ามันทั้งเก่าและน่ากลัว เธอรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำหญิง และเลือกเข้าห้องสุดท้าย ขณะที่กำลังทำธุระ เธอได้ยินเสียงประตูห้องน้ำรวมเปิดออก ตามด้วยเสียงฝีเท้าเล็กๆ เดินเข้ามา เหมือนเสียงเท้าเด็กไม่ได้ใส่รองเท้าที่เปียกน้ำเดินย่ำบนพื้นปูนเย็นๆ จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเด็กคนนั้นฮัมเพลง มันคือเพลงเดียวกับที่นัดกำลังเล่นอยู่ที่กองไฟ เสียงฝีเท้าเดินมาหยุดอยู่หน้าประตูห้องที่เธออยู่พอดี ไมายกลั้นหายใจและค่อยๆก้มลงมองลอดใต้ช่องประตูห้องน้ำ เธอเห็นเพียงเท้าเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยดินโคลนยืนนิ่ง แต่แล้วเท้าคู่นั้นก็ลอยขึ้น ไมายเงยหน้าขึ้นตามด้วยความตกใจ และเห็นใบหน้าของเด็กผู้หญิง ผมเปียกตอนคนหนึ่งกำลังโผล่หน้ากลับหัวลงมาจากช่องว่างเหนือประตูห้องน้ำ ดวงตาของเด็กคนนั้นเบิกโพลงและยิ้มให้เธอ ไมายกรีดร้องลั่น และพังประตูวิ่งออกมาโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้น ตอนที่สี่เรื่องของเจมส์ ภาพติดวิญญาณ เจมส์หนุ่มนักสำรวจกำลังอินกับบรรยากาศ เขาอยากได้ภาพสวยๆของเพื่อนๆรอบกองไฟ เลยเดินแยกออกมาหามุมถ่ายรูป เขาส่องกล้องไปที่นัทซึ่งกำลังเล่นกีตาร์อยู่พอดี เขากดชัตเตอร์ไปหนึ่งครั้ง แล้วเปิดดูภาพที่เพิ่งถ่ายบนจอของกล้อง และเขาก็ต้องขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ ในภาพที่เขาถ่ายนอกจากนัทที่นั่งอยู่ข้างกองไฟแล้ว ยังมีเด็กผู้หญิงในชุดขาดขาดๆคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างๆนัทด้วย เจมส์รีบลดกล้องลงมองด้วยตาเปล่า แต่ตรงนั้นกลับไม่มีใคร เขาสูดหายใจลึกๆ แล้วยกกล้องขึ้นถ่ายอีกครั้ง เขาเปิดดูภาพที่สอง คราวนี้เด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่เธอหันหน้ามามองที่เลนส์กล้องพอดี และในภาพนั้นดวงตาของเธอเป็นโพรงดำสนิท เจมส์รู้สึกชาวาไปทั้งตัว เขาลดกล้องลงอีกครั้ง และเห็นร่างของเด็กคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขาจริง ๆ แค่แวบเดียวก่อนที่จะจางหายไปในความมืด เขาไม่รอช้ารีบวิ่งกลับไปที่แคมป์ทันที ตอนที่ห้าเรื่องของแพร ลางร้ายในกองไฟ แพรสาวมีสติกำลังเก็บของเล็กๆ น้อยๆ รอบกองไฟ เธอเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่ปกติอย่างรุนแรง หลังจากทุกคนแยกย้ายไป และกลับมาด้วยท่าทีหวาดกลัว แต่ไม่มีใครพูดอะไร เธอพยายามจะไม่คิดมาก แต่ความเงียบที่กดดันมันน่าอึดอัดเกินไป เธอนั่งลงจ้องมองเปลวไฟในกองไฟเพื่อสงบสติอารมณ์ แต่แล้วเปลวไฟก็เริ่มเต้นระริกอย่างผิดปกติ มันก่อตัวเป็นภาพมายาให้เธอเห็น ภาพแรกคือใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ภาพที่สองคือใบหน้าของเด็กผู้หญิงดวงตาเบิกโพลง และภาพที่สามคือใบหน้าของผู้ชายที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว แพรสะบัดหัวแรงๆ คิดว่าตัวเองตาฝาดไปจากควันไฟ แต่แล้วเธอก็ได้ยินมัน เสียงกระซิบที่ไม่ได้มาจากเพื่อนคนไหน แต่ดังออกมาจากเปลวไฟที่กำลังลุกโชน เป็นเสียงแหบแหบพร่าพร่าเย็นยะเยือกของผู้ชายที่เต็มไปด้วยความแค้น บังอาจมาเล่าเรื่องของกู สิ้นเสียงนั้นเปลวไฟก็ลุกพรึบขึ้นมาสูงจนน่ากลัว และในเปลวไฟนั้นแพรเห็นเป็นเงาของคนสามคนยืนเรียงกัน พ่อ แม่ และลูกสาวตัวเล็ก ตอนที่ หก เรื่องของเอ็ม เจ้าของเรื่องมาทวงคืน เพื่อนทั้งห้าคนกลับมารวมตัวกันที่กองไฟ ด้วยสภาพที่ย่ำแย่สุดขีด ทุกคนหน้าซีดเผือด หวาดกลัว แต่ไม่มีใครกล้าเริ่มพูดถึงสิ่งที่ตัวเองเจอมา มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด เอ็มซึ่งไม่เจออะไรเลย เริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับท่าทีของเพื่อน พวกมึงเป็นอะไรกันวะ อินกับเรื่องที่ครูเล่าไปหรือไง ไร้สาระน่า เขาพูดพลางหัวเราะ แต่ไม่มีใครหัวเราะตอบ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครเล่นด้วย เอ็มจึงลุกขึ้นอย่างฉุนเฉียว เออ กลัวกันเข้าไป งั้นกูไปนอนก่อนนะ พรุ่งนี้จะได้รีบกลับบ้านคนกลัวผี ว่าแล้วเขาก็เดินแยกไปที่เต็นท์ของตัวเองคนเดียว เอ็มนั่งลงในเต็นท์ด้วยความหงุดหงิด เขารูดซิปปิดเต็นท์ และทันทีที่ซิปถูกรูดจนสุด เสียงจากโลกภายนอกทั้งหมดก็เงียบสนิทลง เงียบจนผิดปกติ เขาไม่ได้ยินแม้แต่เสียงจิ้งหรีดในรายร้อง บรรยากาศกดดันจนเขาเริ่มหายใจไม่ออก แล้วเขาก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงฝีเท้าคนเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่รอบๆเต็นท์ของเขา ช้าๆ ก่อนจะมาหยุดนิ่งอยู่หน้าประตูเต็นท์พอดี ใครวะ ถ้าจะแกล้งกูเลิกเล่นได้แล้ว เขาตะคอกออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบ เงาตะคุ่มของคนร่างสูงใหญ่ ทาบลงบนผ้าใบเต็นท์ของเขา ก่อนที่เสียงแหบพร่าเย็นเยือกที่แพรได้ยินจากกองไฟ จะดังขึ้นข้างๆหูของเขา เหมือนคนพูดกำลังยืนอยู่ในเต็นท์กับเขา ครอบครัวกู ไม่ใช่เรื่องตลก ให้มึงเอามาเล่าเล่น จบแล้วจ้าสำหรับวันนี้ วิ่งดิผีมา ต้องลาไปก่อน อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆ จนกว่าจะมาฟังเรื่องสยองขวัญกันใหม่ สวัสดีครับ